สวัสดีค่ะสวัสดีผู้ชมอีกรอบหนึ่งนะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็อยู่กับเราอีกแล้วนะคะ สวัสดีค่ะนี่ลูกมาร์กนะคะ แล้ววันนี้แขกรับเชิญของเราพี่หมอโอมของเรานะคะ พี่หมอนรเทพศรีประสิทธิ์จาก Jin Wellness Siam Paragon ของเรานั่นเองนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะในหัวข้อที่เราจะมาพูดถึงเนี่ยหลายคนแบบ inbox ส่งข้อความกันมานะคะ นั่นก็คือเรื่องของฮอร์โมนเท่าไหร่ถึงจะพอดี เสริมแบบไม่เสี่ยงนะครับ หลายๆคนเนี่ยที่ take ฮอร์โมนเข้าไปเนี่ยเขาอยากรู้ว่าจะเท่าไหร่ถึงจะพอดีแล้วเสริมเท่าไหร่ถึงจะไม่เสี่ยงวันนี้ก็จะได้มาพูดคุยกันแบบ ลงลึกรายละเอียดกับพี่หมอของเรานะคะ พี่หมอพร้อมไหมคะวันนี้
พร้อมแล้วครับผม
ได้เลยถ้าพี่หมอพร้อมแล้ว ไปสู่หัวข้อแรกของเรากันเลยดีกว่าค่ะ อยากรู้ว่าฮอร์โมนที่เราพูดถึงเนี่ยคือฮอร์โมนอะไรครับ แล้วทำไมเราถึงต้องใส่ใจระดับฮอร์โมนในร่างกายของเราครับ พี่หมออธิบายให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ครับผมอย่างที่อาจจะเคยพูดไปแล้วนะครับผมในสัปดาห์ก่อนๆนะครับผมว่าฮอร์โมนเนี่ยก็จะเป็น เหมือนเป็นวิธีการหนึ่งที่สมองใช้สื่อสารกับร่างกายนะครับผมซึ่งฮอร์โมนในร่างกายเราเนี่ยมีมากกว่า50ชนิดนะครับตอนนี้ที่ค้นพบกันแล้วมีมากกว่า50ชนิดที่เชื่อกันว่ายังมีอีกเยอะพอสมควรเลยที่เรายังไม่สามารถระบุ รูปร่างของมันหรือว่าฟังก์ชันการทำงานของมันได้นะครับผมแต่ว่าฮอร์โมนเนี่ยทำเกือบจะทุกอย่างแทบจะทุกอย่างในร่างกายแล้วนะครับผม จะเป็นการควบคุมด้านอารมณ์ควบคุมการนอนแม้แต่การควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดหรือว่าถ้าเป็นอย่างที่เราเคยพูดกันไปในเรื่องฮอร์โมนเพศเนี่ยครับก็จะควบคุมเรื่องความต้องการทางเพศหรือว่าการเติบโตของกล้ามเนื้ออะไรๆต่างๆเนี่ยทำแทบทุกอย่างเลยแล้วกันครับผม
ค่ะ อืม ครับ แล้วเรื่องของระดับฮอร์โมนล่ะคะพี่หมอแบบว่ามันเกี่ยวข้องกับเราเนี่ยมากน้อยแค่ไหนคะบางคนรู้สึกว่าตัวเองมีฮอร์โมนชนิดนี้เนี่ยเยอะบางคนรู้สึกมีชนิดนี้น้อยแล้วมันออกมาลักษณะอาการแบบแตกต่างกันอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อแน่นอนครับผมก็คืออย่างที่บอกว่าฮอร์โมนแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีฟังก์ชันนะมีหน้าที่การทำงานของเขาเนี่ยแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีหน้าที่การทำงานแต่ละอย่างไม่เหมือนกัน
ครับ อืม
โดยทั่วไปนะครับผมถ้ามีฮอร์โมนชนิดใดชนิดหนึ่งมากเกินไปก็จะร่างกายก็จะทำงานในส่วนนั้นมากเกินไปอย่างเช่นถ้าเกิดฮอร์โมนเพศกลับมาฮอร์โมนเพศอีกแล้วกันถ้าเกิดฮอร์โมนเพศมากเกินไปเนี่ยบางทีก็อาจจะมีความต้องการทางเพศมากจนเกินไปหรือว่าอาจจะมีอารมณ์หงุดหงิดฮอร์โมนเพศชายอย่างเงี้ยนะครับผมเทสโทสเตอโรนอาจจะทำให้หงุดหงิดฉุนเฉียวมากเกินไป
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ ครับ
หรือถ้าน้อยเกินไปก็จะทำให้ไม่มีความต้องการทางเพศได้นะครับผมหรือว่าแบบพุงพุ้ยต่างๆอารมณ์
อื ม ครับ
เหนื่อยไม่อยากทำอะไรเลยอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันครับผมอันนี้แหละครับเป็นความสำคัญของระดับฮอร์โมน
อืมก็แปลว่า สิ่งที่เราต้องให้ความสำคัญก็คือเรื่องของระดับฮอร์โมนด้วยใช่ไหมคะถ้าเกิดเหมือนที่พี่หมอบอกไปว่าถ้ามันมากเกินไปหรือน้อยเกินไปมันก็จะไม่พอดีเราต้องปรับสมดุลให้มันเหมาะสมถูกไหมคะ
ถูกต้องครับผมอะไรมากไปน้อยไปย่อมไม่ดีอยู่แล้วครับผม
ค่ะค่ะพี่หมอก็หลายคนเนี่ยได้รู้จักเกี่ยวกับฮอร์โมนไปแล้วแล้วก็
ครับ
อยากมาตรวจฮอร์โมนแต่คำถามคือแล้วการตรวจฮอร์โมนเนี่ยเราต้องทำบ่อยแค่ไหนคะแล้วใครเนี่ยควรจะไปตรวจฮอร์โมนบ้าง
เป็นคำถามที่น่าสนใจดีนะครับผมสำหรับการตรวจสุขภาพทั่วไปเนี่ยฮอร์โมนอาจจะโดยทั่วไปอาจจะยังไม่ได้รวมอยู่ในแพ็กเกจตรวจทั่วไปนะครับแต่จริงๆช่วงหลังๆเนี่ยเขาก็นิยมตรวจมากขึ้นเนาะจริงๆผมว่าเราตรวจทุกปีก็ได้ครับเหมือนตรวจสุขภาพทั่วไปเลยตรวจทุกปีเลยแต่ทีนี้ถ้าเกิดคนที่มีปัญหาเนี่ยคนที่มีปัญหาแล้วอาการเหมือนอาการขาดฮอร์โมนอย่างเงี้ยครับผมเช่น
ค่ะ ครับ อืมครับ
สุขภาพไม่มีความต้องการทางเพศหรือประสิทธิภาพทางเพศไม่ค่อยดีแล้วก็มีการเหนื่อยง่ายเหนื่อยล้าเบื่อชีวิตต่างๆนานาอันนี้อาจจะมาตรวจก่อนดูก็ได้ครับเผื่อมันต่ำจริงๆถ้าเกิดมันต่ำจริงๆเราก็จะได้ระบุได้ว่าตัวไหนกันแน่ที่ต่ำแล้วเราก็จะได้วางแผนการรักษากันได้ถูกต้องครับผม
ค่ะ ค่ะก็คือให้อย่างน้อยเนี่ยปีละหนึ่งครั้ง
ครับก็จะดีครับผม
ถูกไหมคะ แล้วคนที่สามารถมาตรวจได้ได้ทุกคนเลย
ได้ทุกคนครับได้ทุกคนเลย
ครับ แล้วพี่หมอเมื่อกี้พูดถึงเรื่องของการขาดฮอร์โมน
ค่ะครับผม
ไปแล้วอยากจี้จุดนิดนึงพี่หมออยากรู้ว่าพี่หมอมีเรื่องของเคสตัวอย่างจริงไหมคะว่ามีคนไข้คนไหนที่เขารู้สึกว่าเขาเนี่ยขาดฮอร์โมนแล้วเขาต้องการมาเสริมฮอร์โมนอยากรู้ว่าการเสริมฮอร์โมนตรงนี้เนี่ยช่วยเขาอย่างไรแล้วช่วยได้แค่ไหนครับพี่หมอ
อ่า อืม อ่า โอเคครับก็เคยมี ยิ่งของผมจะเป็นคนไข้ต่างชาติซะเยอะนะครับผมก็จะมีคุณลุง
ครับ
<laughs> เรียกขอเรียกคุณลุงนะคุณลุงต่างชาติจากยุโรปแล้วกันจริงอายุประมาณ
ค่ะ ค่ะ
ก็อายุมากแล้วแหละครับท่านก็อายุมากแล้วทีนี้ก็มีปัญหาเรื่องประสิทธิภาพทางเพศมันลดลงอะไรต่างๆก็
ค่ะ อืมค่ะ
คือคุยกับคุณหมอที่บ้านเขาแล้วแหละเขาก็บอกว่าน่าจะตามอายุหมายถึงฮอร์โมนก็ลดลงตามอายุ
อืม
หมอบางท่านนะครับอาจารย์แพทย์บางท่านก็อาจจะบอกว่ามันก็เป็นปกติตามอายุก็อาจจะไม่ได้อยากให้เสริมไม่ได้อยากฉีดฮอร์โมนเข้าไปเพิ่ม
อืมค่ะ
แต่ทีนี้พอเรามาคุยกับเขาแล้วเนี่ยเราก็เขาก็ยังยืนยันว่าเขาอยากลองใช้ฮอร์โมนถ้าเกิดเราไม่ฉีดให้เขาเนี่ยเขาจะ
อื ม ค่ะ
ไปหาที่อื่นฉีดแล้วนะเขาจะไปหาซื้อเขาจะฉีดให้ได้โอเคเราก็บอกว่านะงั้นขอวางแผนการรักษาอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นต้องมาตรวจตามนี้ตามนี้ตามนั้นนะแล้วซึ่งเขาก็เปลี่ยนไปเลยนะครับหมายถึงเขากลับมาเขาก็เริ่มมีกล้ามแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยperformance
เอายังไงก็จะฉีดให้ได้ <laughs> อืม
ทางเพศได้อารมณ์ไม่ได้แย่แล้วเหมือนเดิมแล้วอะไรเงี้ยก็รู้สึกดีขึ้น
อื ม
การรักษาเรื่องฮอร์โมนเนี่ยบางทีมันก็ยังเป็นเรื่องใหม่ในหลายๆด้านนะครับผมอาจจะหมอแพทย์บางท่านก็อาจจะบอกว่าเนี่ยปกติดีแล้วสำหรับคนแก่อาจจะยังไม่ได้อยากให้ฉีดเพิ่มแต่บางท่านก็บอกว่าเอ้ยเนี่ยมันก็มันขาดจริงๆมันหมายถึงค่ามันก็ต่ำกว่ามาตรฐานจริงการฉีดเพิ่มไปก็ไม่ผิดแล้วมันก็ทำให้คนไข้มีความสุขขึ้นด้วยอันนี้ก็อยู่ที่เราสื่อสารกับคนไข้นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืมแล้วพูดถึงเรื่องของการเสริมไปแล้วเมื่อกี้ประเด็นนี้น่าสนใจมากค่ะแล้วเราอยากรู้ว่าแล้วเสริมเท่าไหร่มันถึงจะพอดีคะเสริมอย่างไรมันถึงจะปลอดภัยคะพี่หมอ
อ่านี่ครับเสริมเนี่ยในทางฮอร์โมนเนี่ยผมอะอยากให้ถ้าไม่ขาดเนี่ยไม่อยากเสริมเลยผมมันไม่ค่อยอยากเสริมแบบให้ไปเล่นกล้ามให้ไปอะไรอย่างเงี้ยมันความเสี่ยงมันดูเยอะเหมือนกันแต่ว่าถ้าเกิดขาดผลเลือดออกมาขาดจริงๆเนี่ยอันเนี้ยเสริมอะค่อนข้างปลอดภัยครับแต่ว่าทำอะไรก็ให้มันอยู่ในการดูแลของแพทย์ครับเรื่องฮอร์โมนเนี่ยมันเกี่ยวพันกับอีกหลายๆอย่างเลยมันต้องจริงมันต้องตรวจอย่างถ้าฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนอย่างเงี้ย
ครับ อ่า ครับ อืม ค่ะ ค่ะ
เราจะ เสริมฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนเนี่ยเราจะต้องตรวจฮอร์โมนตัวอื่นด้วยอีก4-5ตัวนะตามระบบของเขาตั้งแต่ต่อมใต้สมองลงมาเนี่ยเราจะต้องเช็คให้แน่ใจว่าเอ้ยมันไม่มีจุดผิดปกติตรงจุดอื่นด้วยนะเป็นแค่เทสโทสเตอโรนตัวเดียวอย่างเดียวจริงๆอะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเราก็จะได้เลือกวิธีการรักษาได้ถูกต้องครับผม
ค่ะ ครับ อืม
อย่างบางคนอาจจะมีก้อนไปกดต่อมใต้สมองเงี้ยแล้วเขาผลิตผิดมาตั้งแต่ต้นอย่างเงี้ยการที่เราไปเสริมแบบท้ายแถวไปเสริมแก้ที่ปลายเหตุอย่างเดียวมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรขนาดนั้นหรอกครับเราก็ต้องตรวจดูให้เรียบร้อยก่อนนะครับ
โอ้ ค่ะ อืมซึ่งพอพี่หมออธิบายอย่างนี้เนี่ยมันเข้าสู่คำถามที่มาอยากจะถามต่อไปเลยก็คือมันลิงก์ไปสู่เรื่องของผลข้างเคียงบางคนถามมาว่ามันมีผลข้างเคียงอะไรบ้างไหมคะในเรื่องของการเสริมฮอร์โมนอยากให้พี่หมอเนี่ยลองยกตัวอย่างให้ฟังกันหน่อย
อืม จะขอยกตัวอย่างเทสโทสเตอโรนเหมือนเดิมแล้วกันทีนี้เทสโทสเตอโรนเนี่ย
ครับ
ถ้ามันมากเกินไปผิดปกตินอกจากที่เคยบอกไปว่าอารมณ์อาจจะฉุนเฉียวผิดปกติความต้องการทางเพศอาจจะมากกว่าปกติเนี่ยยังอาจจะทำให้เกิดพวกผลข้างเคียงด้านโรคหัวใจอาจจะเป็นไปได้นะครับผมเรื่องโรคหัวใจเรื่องโรคต่างๆความดันสูงก็มีเหมือนกันแล้วก็จริงๆจะมีความเข้มข้นของเลือดผิดปกติได้เหมือนกันครับ
อืมก็ถือว่าวันนี้เนี่ยความรู้เนี่ยแน่นมากเอาจริงเป็นเรื่องใหม่ๆที่มาร์คไม่เคยรู้มาก่อนด้วยซ้ำในเรื่องของการเสริมฮอร์โมนก็คิดว่าหลายๆคนที่ถามกันมาเนี่ยอาจจะได้คำตอบที่ตรงจุดจากที่ทุกคนถามมาแล้วนะคะก็อย่าลืมว่าถ้าเกิดว่าใครมีคำถามสงสัยข้อมูลเพิ่มเติมอยากให้เรามาพูดคุยหรือว่าอยากคุยกับคุณหมอก็สามารถสอบถามมาในช่องทางออนไลน์ได้นะคะวันนี้เราเนี่ยได้ความรู้เรื่องเกี่ยวกับการเสริมฮอร์โมนของเราเนี่ยอย่างถูกต้องปลอดภัยก็ย้ำกันอีกครั้งว่าการตรวจฮอร์โมนเนี่ยอย่างน้อยปีละ1ครั้งนะคะจะดีนะคะแล้วก็การเสริมฮอร์โมนก็เสริมให้พอดีเสริมให้ปลอดภัยถ้าไม่ขาด
อ่าครับ
อย่าเพิ่งรีบไปเสริมใช่ไหมคะพี่หมอคะ
ครับผมถูกต้องครับ
ใช่ค่ะแล้วก็วันนี้นะคะอย่างที่ย้ำไปเมื่อกี้ใครมีคำถามสงสัยช่องทางออนไลน์ Facebook TikTok Instagram Line OA ของเราเดี๋ยวเราแปะไว้ให้นะคะวันนี้ก็ขอบคุณพี่หมอโอมของเราวันนี้มากๆเลยนะคะที่ให้ประสบการณ์ของพี่หมอโอมเนี่ยมาบอกกับคุณผู้ชมของเรานะคะเดี๋ยวตอนหน้าจะเป็นเรื่องอะไรไว้ว่ากันอีกทีนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายขอตัวไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ บ๊ายบายครับสวัสดีครับผม